หญ้ารกรุงรังมากนะครับ มีแต่ปลาบู่ตัวเล็กๆนะ วันนี้มาหมายหน้าเขื่อนครับ การออกล่ากลางคืนต้องมัน ค่อนข้างอันตรายนะครับ เราต้องใส่รองเท้าบูทนะครับ เพราะเราไม่รู้จะเจออะไรบ้างนะครับ ปลานิลครับ ปลานิลน้อย นานๆก็จะเจอตัวนะครับ เดินไปฟังเสียงจิ้งหรีดไปครับ ปลาอะไรไม่รู้ขึ้นใกล้ๆนี่นะครับเมื่อกี้ ผิวน้ำเป็นฝ้าครับมองไม่ค่อยเห็น มองยากมาก โอ้ แมลงปอเต็มเลยครับ ขอโทษที กุ้งฝอยก็เยอะนะครับแต่ว่าปลาบู่มันไม่ขึ้น ปลาบู่นะครับตัวไม่ใหญ่มาก ปลานิลนะครับตัวไม่ใหญ่มากเห็นไหม ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ โดนครับ เฮ้ย โอ้ ไม่โดนนะ โดนน่าจะเฉียดๆ ปลาบู่กลางคืนก็จะนอนแบบนี้นะครับ แต่ไม่เจอตัวใหญ่เลยครับ มีแต่ตัวเล็กๆนี่นะ นี่ปลาช่อนนะครับ นี่ ตัวเล็ก ไม่เจอตัวใหญ่ๆเลยฮะ แถวเขื่อนนี่จะหาปลายากกว่า แม่น้ำอะ แม่น้ำนี่ยังมีโอกาสเจอ ปลาช่อนตัวใหญ่ ในเขื่อนนี่แทบไม่มีเลย ไม่รู้เป็น ไปซ่อนตัวอยู่ไหนหมดแล้ว ปลานิลอยู่ใต้น้ำนะครับ ไม่โดนครับ โอ้โห อยู่ลึกเลย ป๊อกป๊อก ไปครับกลับกันดีกว่าฮะ โดนอะไรไม่รู้กัดนิ้วคันไปหมดครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ไม่มีปลาเลย